ข้อที่ 6 กำหนดให้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ 64 ตารางหน่วย A และ B เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน จงหาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือพื้นที่ทั้งหมดของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าทุกด้านนะคะ มีความยาวเท่ากันนะคะ A และ B นะคะเป็นจุดกึ่งกลางของด้านค่ะ เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน แสดงว่า A และ B จะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งด้านของแต่ละด้านที่เขาอยู่นะคะ หาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะคะ ซึ่งสามเหลี่ยมนะคะที่แรงเงานะคะอยู่ด้านใน ข้อนี้เราจะไม่ได้หานะคะพื้นที่ของสามเหลี่ยมโดยตรง แต่เราจะหาพื้นที่ของรูปใหญ่ทั้งหมดและลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมที่เขาต้องการหาเนี่ยนะคะเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราสามารถที่จะใช้นะคะสูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะเพื่อหาพื้นที่ได้เลย ซึ่งข้อนี้เราไม่รู้ส่วนสูงนะคะของสามเหลี่ยมที่มีสีเหลืองนะคะ ความสูงของสามเหลี่ยมจะต้องวัดจากจุดยอดนะคะมาตั้งฉากนะคะกับฐานนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ความยาวในส่วนนี้นะเพราะฉะนั้นเราจึงนะคะจะใช้การหาพื้นที่ทั้งหมดนะคะก็คือสี่เหลี่ยมและลบพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กๆออกนะคะจะกำหนดให้ด้านนี้เป็นสามเหลี่ยมรูปที่1นะคะสามเหลี่ยมรูปที่2และสามเหลี่ยมรูปที่3นะคะเมื่อสี่เหลี่ยมทั้งหมดลบด้วย3ส่วนนี้ออกไปนะก็จะเหลือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองด้านในนั่นเองนะคะอันดับแรกเลยนะคะเขากำหนดมาให้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีพื้นที่เท่ากับ64ตารางหน่วยนะคะ64ตารางหน่วยเกิดจากนะคะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน ซึ่งด้านคูณด้านมีค่าเท่ากับ64เพราะฉะนั้น1ด้านเท่ากับ8คูณ8ได้64ด้านเดียวของเราก็จะมีค่าเท่ากับ8นั่นเองนะคะเมื่อได้ด้านแต่ละด้านมีความยาวเป็น8เพราะฉะนั้นนะคะตัว A และตัว B ซึ่งอยู่กึ่งกลางของแต่ละด้านนะเป็นตัวแบ่งของแต่ละด้านนะคะก็จะมีค่าด้านละ4นั่นเองทั้งหมดยาว8นะคะต่อไปค่ะอันดับที่2นะคะเราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC นะคะโดยนะคะใช้พื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ก่อนนั่นก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลบสามเหลี่ยมรูปที่ 1 ลบสามเหลี่ยมรูปที่ 2 และลบสามเหลี่ยมรูปที่ 3 ซึ่งเป็นพื้นที่ ก็จะได้นะคะสามเหลี่ยม พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC เราจะต้องหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปที่ 1 2 และ 3 ให้ได้ โดยใช้สูตร เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเอง สามเหลี่ยมรูปที่ 1 ค่ะ เศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานของเขาคือใคร ดูสามเหลี่ยมรูปที่ 1จะพบว่าสามเหลี่ยมรูปที่ 1 เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกด้านที่อยู่ติดกับมุมฉากด้านใดก็ได้ที่เป็นนะคะ เป็นฐาน นั่นก็คือเราจะเลือกด้านนี้ซึ่งมีค่าเท่ากับ4นะคะ ฐานเป็น 4 สูงก็คือด้านที่อยู่ติดกันก็คือ 4 เช่นกัน เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปที่ 1 จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ4คูณ4เท่ากับ 8 นั่นเอง พื้นที่ของรูปที่ 1 มีค่าเป็น 8 และพื้นที่รูปที่ 2 นะคะ รูปที่ 2 และรูปที่ 3 นะคะ เท่ากัน เศษ1ส่วน2คูณฐานค่ะ ฐานเราเลือกได้เลย ฐานจะเลือกเป็นเลข 4 และสูงเป็นเลข 8 ความยาวเป็น 8 ได้เท่ากับ 16 นะคะ ด้านนี้เช่นกันค่ะ 4 และ 8 เพราะฉะนั้น 2 และ 3 มีค่าเท่ากันนะคะ 2 เป็น 16 และ 3 ก็เป็น 16 กลับมาที่สามเหลี่ยมพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ที่เราต้องการ ก็เกิดจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ 64 ค่ะ ลบพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่ 1 คือ 8 ลบพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปที่ 2 คือ 16 และลบพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปที่ 3 คือ 16 64 ลบ 8 ลบ 16 และลบ 16 จะมีค่าเท่ากับ 24 นะคะ หน่วยเป็นตารางหน่วย คำตอบคือข้อที่ 3 หรือคอควายนั่นเองนะคะ